ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
มงคลให้กับเจ้าอนุชัยเพชรยินดีอะคาเดมี่อ่ะดูประวัติก่อนครับ ไฟแดงโชคนิรันดร์นะครับโรงเรียนพดุงนารีหรือว่าดาบรันสารคามนายสุรชาติคำมีครับ ยี่สิบสามปีจากศรีสะเกษ ดีกรีนี่แชมเปี้ยนนะครับชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่นแบนตัมเวท หัวหน้าคณะก็ท่านผู้กองรันสารคามครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลแล้วก็มีคุณโจครับคุณโจดาบรันสารคามเป็นผู้จัดการ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับนักชกในดวงใจก็ครูมวยของเขาที่ผู้ขึ้นไปถอดมงคลให้เลยครับชันเดชสอพานทะเล อ่าก็ ฝ่ายแดงครับเป็นมวยสไตล์ เตะขาต่อยหมัดครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบห้าแพ้สิบสี่เสมอหนึ่งครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับอนุชัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนายอนุชัยดอนเสือครับ ยี่สิบเก้าปีครับนักชกจากพยัคฆ์ภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าคณะก็หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ มีคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลนะครับเป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็มีไทยพยัคฆ์นี่ไทยพยัคฆ์ยิม ให้การสนับสนุนนะครับไทยพยัคฆ์ยิมนี่อยู่ที่บึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกอันนี้ของคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลนะครับก็เป็นสถานที่ฝึกซ้อมของเจ้าอนุชัยด้วย มาเป็นมวยสไตล์มา เตะต่อยหนักเหมือนกันครับถือว่าเป็นยอดมวยสองแบบอีกคนหนึ่งเลยนะครับอนุชัยมาเคยเดินทางไปชิงแชมเปี้ยนโลกมาแล้วครับ เก้าสิบครั้งครับชนะเจ็ดสิบแพ้สิบสี่เสมอหกครั้งครับ
นะครับกระดูกกระเดี่ยวนี่อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับการผ่านมวยนี่ว่ากระดูกมวยแข็งโป๊กนะครับแต่ว่าหยุดไปชกมวยสากล ไฟสุดท้ายของมวยไทยนี่ก็ชนะน็อก
เนี่ยครับ หมัดแกหวังผลทุกดอกเลยนะครับจังหวะออกของอนุชัยครับ แน่นอนครับจากมวยไทยมาสากลครับนี่ครับมีลูกคมๆมาครับ ตอนชกมวยไทยก็หมัดก็อันตรายอยู่แล้วครับพอสากลด้วยแล้วก็คมเข้าไปใหญ่ครับ โดยเฉพาะได้ วิชาจากคู่หนึ่งฉัตรชัยสาสกุลเข้าไปครับ ขยับครับหมัดซ้ายเตะเจาะล่าง
มาที่มุมมีแชมป์โลกนะครับน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ถือว่าเป็นเออพร้อมด้วยเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับมีหนุ่มบอยคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่นะครับไทยพยัคฆ์ยิมนี่ <coughs> ที่เก็บตัวของฝ่ายน้ำเงินอนุชัยครับนี่ไทยพยัคฆ์ยิมบึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลไปเรียนมวยกันได้นะครับที่ไทยพยัคฆ์ยิม ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายพร้อมด้วยแอปพลิเคชันพลายทีวีครับดูมวยสุดคุ้มเต็มอิ่มมา delay เพียงสองวินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอขอบพระคุณครับ
อนุชัยนี่เดินคู่เลยนะครับโอ้มีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็ออกได้หนักๆนะครับมาดูว่าโชคนิรันดร์เองก็พยายามจะบวกเหมือนกันแต่จะช้ากว่านะครับเอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาต้องใช้สภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นแหละครับโชคนิรันดร์พยายามจะเบียดแต่ว่าอนุชัยนั้นไม่ตกใจสายหน้าคอยสกัดเอาไว้ แข้งซ้ายหน้าแล้วก็หมัดฮุกซ้ายนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับอนุชัยประมาทไม่ได้ครับโชคนิรันดร์พยายามจะบวกเหมือนกันนี่แหละครับหมัดหน้านี่แย่ไปเรื่อยทำลายไปเรื่อยนะครับทำลายจังหวะลูกถีบทีเด็ดนี่อยู่ที่หมัดขวานะฮุกซ้ายฮุกซ้ายศอกซ้ายโอ้โหมาเป็นชุดครับ
โอ้ความแม่นนะครับ แล้วก็ใจพี่ใจน้องครับเดี๋ยวดูครับ วงใน พยายามชิงขึ้นคอแล้วก็มัดไล่แขนเอาไว้ครับ โชคนิรันดร์ขยับเข้าไปครับหมัดขวาแล้วศอกของอนุชัยคืนมาครับเตะซ้ายคืนด้วยหมัดโอ้โดนโดนล้วงลำตัวมาครับ โชคนิรันดร์เดินเข้าไปครับแทงเข้าไปเสียบเข้าไป ตีเข้าไปครับ อนุชัยพยายามสอดในไล่แขนแทงสู้ ดันไปแทงไป โชคนิรันดร์ขยับครับอนุชัยนี่ครับดักศอกแล้วก็แทงซ้ายหมัดซ้ายตบไว้ศอกดักไว้อีกแล้วโอ้ยแหวกกาดครับแล้วมีอาการหรือเปล่าครับเอาแทงคืนเสียบมาเสียบคืน แทงเข่าซ้ายครับแทงขวาคืนไปครับ
ว่า อ่ะกรรมการแงะแกะแยกออกมาครับมา ดูเดินทะเลาะไม่เลิกอยู่แล้วครับโชคนิรันดร์ นี่ครับมาเดินหาเรื่องนี่ครับวิ่งเข้าใส่เลยครับโอ้โหแต่ว่าอนุชัยอย่าลืมครับกระดูกประสบการณ์มาแต่ว่าเบียดไปเบียดมาสภาพร่างกายความหนุ่มสดของฝ่ายแดงนี่ก็ มีดีคนละแบบแล้วครับคู่นี้ปลายยกสาม โอ้โหนี่ครับแม่มีซ้ายตัดลำตัวด้วยอ่ะหมดยกสามพักครู่เดียวครับ พันตัวถังปลอดผุด้วยกัน อีกสิบปีนะครับ เรียกว่าไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนครับมีถึงยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ครับเหล่านี้ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับทีมงานนะครับของโชคนิรันดร์นี่สั่งให้เดินให้เร็วนะครับเบียดไปเรื่อยนะครับต้องใช้ร่างกาย ชวนทะเลาะปะทะไปแต่ว่าถ้าเดินช้านี่โอ้โหจังหวะฝีมือของ อนุชัยหรือโอเล่นี่ถือว่าเก๋าเกมใช้ได้นะครับมีหมัดมีแข้งในก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยเอาละครับต้องเดินให้เร็วนะครับเดินช้าไม่ได้นะครับยกนี้นี่เริ่มจะออกแข้งได้สวยๆเหมือนกันนะครับโชคนิรันดร์ขยับเข้าไปในจะเบียดจะปล้ำดูจังหวะการกดแขนไล่แขนเอาละครับตีแล้วครับโอ้โหมาโดนลูกเก๋าของอนุชัยนะครับกดแขนแล้วก็แทงสู้ต้องเร่งเกมแล้วครับโชคนิรันดร์
แข้งขวาของโชคนิรันดร์ครับ อนุชัยก็พยายามรอเนี่ยครับดักจังหวะครับ ถีบทำลายไปก่อนครับจังหวะเห็นเขาจะเตะมาพอดีครับ โชคนิรันดร์พยายามจิ้มลำตัวไปแข้งซ้ายจังหวะคืนของอนุชัย ก้าวเข้าไปเสียบครับ วงใน แกแหม่เนี่ยครับ ความเก๋าครับ อนุชัยแกก็ชิง ขึ้นคอ ล็อกเอาไว้ก่อนครับ เดินขยับเข้าไปครับโชคนิรันดร์หมัดหนึ่งสองมาครับ อนุชัยถีบไว้ก่อนครับ รอดักรอเลือกออกนี่ขวาเจาะล่างมาอีกแล้วลูกแรงๆครับหมัดขวาของโชคนิรันดร์ แข้งซ้ายหน้า เริ่มจะใส่หนักๆแรงๆครับเจอศอกนี้เข้าไปครับเสียหลัก เก๋าอะครับ อนุชัย แต่ว่าก็จากมวยไทยครับเรื่องของมวยไทยห้ายกนี้ก็หายไปนานนะครับ จิ้มลำตัว กระแทกไว้ก่อนครับหมัดซ้ายหน้าครับ ช่วงปลายๆครับยกที่สี่ครับ
สะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกิน สบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบไม่ได้กินเหงื่อกินตัวกินข้าวใช้สบู่สุขสกิน สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัที่ไลน์ อาร์ ที วี เก้าเก้าเก้า ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
เอาละครับมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับโชคนิรันดร์มาถึงยกสุดท้ายก็พยายามจะลุ้นนะครับต่อยหมัดฟันศอกแต่ว่าเก๋าเหลือเกินนะครับอนุชัยไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับวนออกซ้ายออกขวาหมัดหน้ากระแทกทำลายจังหวะไปเรื่อยสร้างปัญหาให้กับโชคนิรันดร์พอสมควรนะครับไม่ว่าจะพยายามเดินอย่างเต็มที่แล้วโอ้หมัดแยบดูนะครับกระแทกเข้าไปลูกทีบอีกอ่ะมาแล้วครับตอนนี้ก็เหลืออีกสองนาทีให้กับโชคนิรันดร์นี้ได้ลุ้นต้องเดินให้เร็วกว่านี้แหละครับต้องมีอะไรก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วครับ
อ่ะพยายามเดินเตะเข้าไปครับโชคนิรันดร์ครับ แต่อนุชัยก็แหมแกเก๋าอยู่แล้วครับ มีลูกดักไม่มีตกใจครับ ส่วนคู่ต่อไปที่เป็นคู่รองนะครับซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ครับ เจอกับ สังรบ แดงพนมดงรักครับ ซุปเปอร์บอยก็สูงยาวครับรูปร่างดีหัวจิตหัวใจดีครับ ส่วนสั่งรบเองนี่เป็นมิสเตอร์น็อกเอาท์นะครับ ช่วงหลัง
ที่แฟนๆคาดแล้วครับสดบทเก๋าอยู่หรือไม่อยู่ครับแต่วันนี้บทไม่อยู่นะครับผู้ชนะอนุชัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับวันนี้
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี